ได้อยุรักได้อยุรัก ถามว่าชีวิตโชคว่ามีโชคกำลังที่เขาถามว่าเงินก่อนไงไงได้หรือเด้อ
ก่อนไงแล้วปู่
ก่อนไงได้ดังนกเยอะก่อนไงดิเอาไว้ทำเอาหลาได้เลยแต่โชคก่อนไงอยู่เด้อ
อืม ตัวที่ปู่บอกนี่ แม่นแท้แม่นบ่ปู่
แม่นแม่นแม่นของแท้ของแท้ว่าแม่นของปลอม
โอ้ ของแท้เนาะปู่เนาะ
ของแท้ว่าแม่นของปลอม
โอ้ ครับผมเอาตะ
ได้เด้อ
ครับผม
สาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเด้อปู่เด้อ
แม่แม่เปิดกล้องโลดแม่
มหาเฮงเปิด ลงมาเดี๋ยวเปิดได้ไหม
แม่เปิดกล้องลูก
อืมมาลูกมาขัน
เออ
อืม
ครับผม
อืม มา น้ำบักพร้าวก่อนลูกน้ำบักพร้าวก่อน อืมด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อพากันร่วมสร้างลูก
พอ หวัดดีพอ
อืม อืมอาดีดีลูกดีเด้อลูกเด้อ อืมด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อ ได้มาถึงจุดนี้ลูกอืม
พอ
ลูกมา
ลูกขึ้นฮอดเด้อพอเด้
อืมดีลูกดีเด้อลูกเด้ออืมได้มาคารวะพ่อเนาะลูกเนาะ
อ จ้า พอ พออันใดบ่ถือบ่ต้องก็ขออภัยเด้อพอเด้อคนเฮามันก็ชิดไปได้
อืม
ลูกก็น้อยใจพอคือกันเด้ฮักแต่แม่หอมบ่ฮักแม่สมพรแน่ล่ะ
อืม อืมเดี๋ยวนิมนต์ปู่ตามาคุยนำเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้าพอ
ว่าหยังอีนักสำคัญ เบาอีหยังอีกเอาจมหยัง ปาดเข้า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 
พอพอฮัก
ปาดที่เข้า
แต่แม่หอมน่ะพอบ่ฮักแม่สมพรแม่สมพรอยู่ไกลน่ะ
ปาดที่เข้าปาดที่เข้าปาดที่เข้ามาเว้าเป็นแท้มาเว้าเป็นแท้ ปาดที่เข้าปาดที่เข้า
ฮักแต่ลูกสาวล่ะล่ะล่ะว่าฮักสมพรแม่ว่าสมพรอยู่ไกล
กะฮักว่าทุกคนนั่นละฮักว่าทุกคนนั่นละเออแล้วเว้าหลาย
แม่แม่แล้ว
เออ ยันพ่อปั่นงูมาท้อกันบ่ ยานป่าม่วงมาเท่ากันมันบ่
อืม
ยานพอลำเอียงบ่ฮะ
พอ พอ
เออ
ลูกอยากเฮ็ดลูกอยากลูกอยากสร้างศาลแม่ตะเคียนน่ะ
ทางก็ตั้งทางซะตัวถึงเวลาก็สิบอกกันยังวะใจเย็นๆ
ถ้าพ่อ ถ้าพ่อบ่ให้เงินแล้วมันจะสร้างจังไหนล่ะ
แต่จังว่าหัวล้านลื่นคู่ซะตัว เออมันสิดีว่าหัวล้านลื่นคู่
บ่ดีละ
มันบ่ดีกับฟังสักก้อนสักตัวก็ค่อยเทศไปอยู่นั่นเองเอ้ยมาไปข้อที่ มาไปข้อที่ข้อแดง
พอ พอโควิดมันไปบ่ได้นี่นี่มันจะต้องรอโดนบ่ได้ล่ะ
เออ เออบ่ได้มาง่ายดอกบ่ได้มาง่ายคนตายหลายคนตายหลายเช่าเช่าเช่าอย่ามาเด้อว่าสิตายอย่ามาเด้อ
บ่ไปดอกบ่ไปดอก
เออ มาบ่ทันได้ชมได้เสียงมากก็ได้คือเก่านั่นตัว
พอ
มันสิไปยากมายากพอบ่ยากได้ พอบ่มีตัวตนได้โลกมันก็บ่ติดพอดิ มันหอดจานคอคือตัวโลก มันสิว่าติดพอได้จังไหน
พอ พอลูกบ่มีเงินของเงินแม่เด้อ
ขอกับว่าท่านให้ดอกถ้าเอาวันที่สิบห้าคน เออ
ค่ะวันที่สิบห้าเออ
สิมาขออีหยังมือนี่ มือนี่มันบ่ท่านแมนมือนี่บ่ท่านแมนจักบ่
บ่บ่ท่านแม่น จะได้ไปซื้อตัวพอจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่นี่
กะยังว่าชื่อวันที่สิบห้าชื่อวันที่สิบห้าได้ยินบ่อีนางสมพร
อ๋อ
เออ
ได้ยินพอ
อีนางสมพรเก็บแล้วไม่จำ จักบ่
เจ็บแล้วไม่จำเจ็บแล้วไม่จำอีกแล้วพอเอ้ยมาฮอดบ้านหามือก็ยังตีบ่ออกเลย
กะยังว่าวันที่สิบห้าสิบห้าสิบห้ากับว่าฟัง
โอ้
เออ
โอ้
บอกว่าท่านรู้เรื่องปานไหนได้อีนางสมพร เออ ก็บอกแต่ที่แรกๆเพื่อว่าวันที่สิบห้าสิบห้าสิบห้าจังเอาสิบห้าจังเอาเอาว่าจังทันตัว
พอ พอ
เออ
ลูกลูกคือฝันบ่ดีอีกแล้วงวดนี้มันเป็นจังได
ฝันก็แล้วแต่มันสิฝันทันตัว มันอยากฝันแต่มันฝันทำ
ฝัน มันมันมันสิเอาเงินไหนล่ะใจเขาแต่ฝันจังซี่มันสิบห้านั่นกระโดดใส่มาเลยบ่พอ
เมื่อกระโดดใช้สัตว์ตัว มาที่ยากมาถามเงินให้คนเถอะ มาที่อึดที่อยาก อันนี้ว่าเปิดกูวันที่สิบห้าสิบห้านี่ก็ว่าฟัง
ฟังอยู่ฟังอยู่พอ
มีแต่ฮัลโหล ชุนฉี่มีไหมคะมิตรว่าจังฉี่เนาะ อ่าพ่อว่าวันที่สิบห้าสิบห้าสิบห้า แต่เขาก็ฮัลโหล้
โอ
ชุนฉี่มีไหมคะว่าแต่ขับข้าวเก่า บ่ว่าข้าวใหม่จากเทีย เราบ่ว่าฮัลโหล หนึ่งห้ามีไหมคะเขาก็ติดต่อว่ามีค่ะกันตัวหัวจักไว้วัน
มี มีค่าเต็มกระเป๋าเลยบ่บ่บ่หลายสิพอเนี่ย
จะปึกหลาย จะปึกหลาย จะปึกหลาย
อ้าว พอว่าแบบนี้มันบ่เบิดละสิบัดนี้
อีหยังเหมอ
สิบห้านั่นแล้ว
มาถึงไม่ไหลชื่อ มันเอาท่านไม่ไหลชื่อดอก
เดี๋ยวมันมันยังพากันปึกอยู่ติพ่อ
เออ จังทันแล้วจังทันแล้วใครพ่อว่าบอกอะไรว่าหัวจักไอ้หยัง เขามิจะโทษเอา
บ่รู้จัก
พื้นที่เอาพื้นที่คนนี้บ้าน เอา
พ่อไปกำกำปั้นล้ำสมพรสมพรนี่
อีนางสองพ่อเนี่ยพ่อท่านใดกับมือ ฉันขี่ไรกับมือยังวะบ่ได้นับมือทำเขาเอาจนเต็มที่เต็มแดนแล้วเออ
บ่ได้ล่ะพ่อ
อีนางสองพ่อว่าท่านเอา
พ่อ พ่อ มันมันกับมันกับมันอยู่แบบหนึ่งเจ็ดนั่นแหละพ่อ
มันก็ยุคมังเดียวกันนั่นละจะให้บอกดูได้ก็ยุคมังเดียวกันนั่นละกันยังว่าวันที่ชิบหาชิบหาชิบหาเข้าใจไป
เออ โอ้
เออ
เข้าใจแล้วพ่อเข้าใจแล้วนอนหลับแล้วบัดนี้
เออ
นอนหลับสบายใจแล้วบัด
ไปนอนรับแต่ว่าอย่าทับชิดจากของ ถ้าชิดจากของอะไรเด้อว่าเอาชิดจากของมาใช่มันว่าอะไรดิเอาแต่ชิดผู้อื่นเนาะแม่นว่าใช่
จ้า แม่น
มาเอายากแท้ เอาเอายากครับ
บ่ยากหรอก บ่ยากหรอกคือทอดพอเด้อเมื่อคืนเมื่อคืนพอ พอได้กินต้มข่าไก่กินเป็นบ่ล่ะเมื่อคืน
เออกินเป็นมดละ ยุคนี้กระแทบคือกันยุคคุณกระแทบคือกันมือเช้าเขาหามาให้แห้งแทบค่ะ
ได้ก็ได้ก็ได้ยังกินละพอ
ไม่หัดมกขี่ป่า แทบคักมกขี่ป่ากระแทบ มกขี่ป่าแห้งแทบหลายเออ แต่แนวแทบแทบ ทุกเฮ็ดกระด้างเฮ็ดกระด้างกระยำบ่แหลกมันแก่หลาย คักแน่เนาะ ทุกเฮ็ดกระด้างกระไม่ หูจักวะ
แล้วพอเขาเขาบ่ให้ไปยังสิ พ่อก็จะบ่ขึ้นฮอดลูกฮอดหลานบ่ขึ้นฮอดสมพรแน่บ่
อ้าวพ่อว่าได้เสียค่ารถไปที่ล่ะ พ่ออยากไปพ่อก็ไปที่ล่ะพ่อได้ยาก เขาว่าตรวจพอดิ พ่อไปว่าได้ตรวจจักเทีย ผ่านตลอดเขาว่าเออผ่านตลอด
ผ่านตลอด
เขาว่ากักโตพ่อดอกนี่ ว่าสิกักโตพ่อได้ ว่าสิเห็น แม่นว่าฉัน
แม
อี่นางหลาว่าจะมาเด้อว่าสิถือกักตัวว่าฉัน
น
ข้ามข้ามจังหวัดก็ว่าได้อีนางหลาว่าเพราะข้ามเพราะประเทศผุนยังมาจากพออยู่
พอ
มาคักมาแน่เออ
พอแล้วแบบนี้สิได้สร้างบ่ล่ะบ้านนี่สมพรสิไปอยู่พุ่นแล้ว
อ่ะก็ยังเฝ้าทางซะตัว เขาสิกักโตอีนั่งหลาว่า แต่ว่าพอเขาบอกกักแล้ว
เอา
แต่ว่าพื้นเขากักนี่พื้นไม่ตัวตนพอว่าไม่ตัวตนนี่
พอ พอ พอมิ มันบ่ยากหรอกถ้าพอให้เงินน่ะลูกสร้างเขาไปลงมือนี่ฮัลโหลเขาก็เฮ็ดให้ลูกแล้วแล้วแค่รู้
เออ กันยังว่าว่าที่ทิพหาทิพหาว่าว่ารู้อย่างเนาะเออ
รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วว่าว่าแต่ว่าแต่
เออฮอต ฮอตตะรู้เรื่องนั่นละฮอตตะรู้เรื่องนั่นละคันเบาๆกับว่าเขาจ้า เอ้าเป็นบ้าเจ้าผู้เดียวนั่นละ
แล้วรู้เรื่องแล้ว
ให้เป็นบ้าเจ้าผู้เดียวนั่นละ หานั่นผัดว่าพอแล้วเอียง
บ้า
เออ
บ้าน่ะตัว
เจ้าสิว่าเฮ็ดหนังเขาบ่เบิ่งเว้าแล้วเขาบ่ฟังความ เขาบ่เบิ่งเอา ฟังเอาแต่ตัว พอเราบ่จำเลย
ฟัง ฟังแล้วฟังแล้วเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วคือทอดเด้
เขาใจแล้วก็ไปจัดแต่ตัว
อ
เข้าใจแล้วก็จัด
พอ
ถูกจักบ่จะไปหานอนหลับทับทิ
เออ
จะไปเชียร์แต่ความฝันเลยเถอะ ฟังความฝันเสียพันเสียหมื่นฟังความผู้อื่นเสียหมื่นเสียแสนคันฟัง
เออ เออ
จักหน่อยสิได้ฉายาใหม่
ความผู้ตาน่ะได้หันเพี้ยนได้หันชานว้ายมาคักมาแน่แต่บ้าน
<laughs>
มีแต่ผู้เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยทุกคนว้ายมาคักมาแน่
อืม
คักแน่วะ ฮะ
พอแล้ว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 ขังเทิงจะเอาไปไว้ใส่อีกที่พอเว่าเว่ามานี่พอ
อันไหนอันไหนอันไหน อันทางทั้งทั้งอ่ะมันก็ถือแล้วดิ
ไอ้ ขัง ขังเทิงลูกถือว่าสัตว์
มันก็ถืออยู่มันมีรางวัลอยู่
มันมีรางวัลอยู่
เออ
พอพอเก่าแจ้งแจ้งแล้วเป็นอย่างมันจีมันมืดอยู่เนี่ยแจ้งอยู่ขังเทิงน่ะ
มันก็แกล้งป่านนี้ละคันบ่แกล้งป่านนี้ก็หมดเท่านั้นเออ คันบ่แกล้งป่านนี้ก็ไปมุดขี้ตมมึงเนาะ ไปมุดขี้ตมมันที่เห็นมาป่าน น้ำใช้ใช้ยังว่าเห็นอยู่ไปมุดขี้ตมได้แล้วอีนั่งสำคัญ มาจากว่า เออ
พอ พอ มันไอ้อย่างแน่ล่ะพอว่าน่ะ
ไอ้หยัง ไอ้หยัง
ไอ้คำเทิงมันไม่เท่าเจ็ดอันที
ขันทั้งทั้งกันนะ จะให้เบาดูหลาย บ่อยากเบาบ่อยากเบาบ่อยากเบา เอาแต่ว่าที่สิบห้าเอาว่าที่สิบห้ากับพ่อดอก
พอ พอพอพอ พอพอพอเอาพอเอาปัญหาลูกพอเอาปัญหาลูกจะตีเอาดอกข้างสุดท้ายแล้วเพราะลูกว่ารบกวนพ่อดอก
เช่าเบาวะสิเช่าเบาว่าให้พ่อบอกเช่าเบาวะ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ห้ามถามพ่ออีกเด้อ
เจ้าเจ้า
จะมาถามพ่อดูลำนึงลำไร
จ้า
หอมท่านก็บอกมาแล้ว
จ้า
พญานาคก็บอกไปแล้ว ทางจักเม็ดก็บอกไปแล้ว เออเสียก็บอกแล้วแต่ว่าเรื่องเสียจะพ่อถือว่าเรื่องเสียจะกินน้ำบอกข้าวจักแก้วกัน มันยังอีกห้องด้วย
พ่อพ่อกินน้ำมะพร้าวให้ใจเย็นก่อนไป
โอ๊ย เออก็กินน้ำมะพร้าวเท่านั้นละ
พ่อกินน้ำมะพร้าวให้ใจเย็นจ้ะ
เดี๋ยวกินน้ำมะพร้าวเบิ้งเสียก่อน เขาก็ว่าเอาเสียมาให้ลูกด้วยเนาะ
ค่ะปู่
เอามาเอามา เขาก็ว่าเอาเสียมาให้ลูกเบิ้งได้เนาะเอามาจากโตได้เนาะ
กำลังมาปู่
เอาเสียมาลูกได้เนาะ
มาพอดีกำลังมา
แม่กำลังคุยกับปู่อยู่จ้า
อืม
มาแทบไอยากได้เขียมานุ่งจักโตทันดอกเออ
อยากได้เสือมัน
มือนี่ก็ได้เขียไหมแล้วล่ะเขียไหมอีนั่งหนังบุเอามาให้พ่อน่ะนะ
นี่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 บ่
ลืมชื่อ แต่ว่ากะเห็นได้หรอก
ตัวไหนตัวกระโตที่พ่อใส่อยู่นี่ติ
เออเขามาเห็นให้พ่อเมื่อวานอย่างงามอยู่ พ่อมักอยู่หรอก
เออ
ใช้ชุดขาวๆเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนช่องพ่อได้ไหม ปาทิเท้าเขาเอาเสียไหมมาให้บ่เมื่อวานแห้งงามครับอยากใช้โซ่อะไรกันเนี่ย
เออ
เออใกล้ถึงแล้วแล้วเขาว่า
อัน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 นี้ไหมบ่ล่ะพ่อขาวเนี่ยไหมบ่
อันนี้ก็ไหมแดง ไหมแดงอยู่
มีแต่แม่นาคหน่อยแล้วแต่ว่ามีเจ็ดสองเสีย
เอา
เสียนั่นแม่นาคบ่ปู
ไหมแน่
เอาเอาเขียมาบ้างดู มันได้ไปเขีย
บ่อันไหนมันเหลือก็ให้ลูกได้เด้อเสือน่ะถ้ามันเหลือหลายน่ะ
มีแต่เสียนั่นแม่นาคบ่ปู หันหลังบ่ หันหลังแม่นาค
มันเบาเหลือดอกเขียมันเบาเหลือดอก เอา เสียมันเบาเหลือดอก
เสียโอ้เสียบ่เหลือ
เออ เขาว่า
มันบ่เหลือ
เอามาให้แบ่งใช้น้ำได้เด้อผ้าไหมหลายหลายปลาเท่าปลาเท่าบ่ได้บ่ได้บ่ให้บ่ให้ บ่ให้ผู้ใด ใช้เอาผู้เดียวนี่แหละไปมันงามนะ
ได้แล้ว
เปลี่ยนสีใช้ก็ได้ตัว
เบิ่งงามใส่
มือนึงใช้สามโตก็ได้ตัว
โอ้ย ผู้ใดก็อยากไปหาแต่พอล่ะโทรมาหาสมพรเจนวิน
อยากมาหาฉันหยังเห็นพ่อเจ้าไหม
มันไปบ่ได้บอกมันไปบ่ได้เขาปิดกักโตกักโตก็บ่ฟัง
เห็นพ่อในกระจกดู เห็นพ่อในกระจกดูเขาเห็นในกระจกดูนี่ล่ะ
คือทอด
นั่นนะนั่นนะนั่นนะเอาวันที่สิบห้า ถามแล้วก็แล้วไปวันที่สิบห้านะถามแล้วก็แล้วไป
จ้า จ้า บ่เขาเขาเขาบ่บ่ต้องเฮ็ดหยังมาเลยแต่
เสีย เสียเจ็ดสองบ่มีปู
เอาอีกแล้ว
พอบ่ต้องกลับบ่บ่บ่หยังสิ
เสีย เสียตัวไม่เก็ตนั่นแหม่เอาตัวไม่เก็ตหน้านั่นแหม่
จ้าจ้าบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาปู
กำลังมาจะปูบ่
เอาเอาตัวนี้
กำลังเอามาจ้ะ
พอสิบห้านาทีดอก
โอ้
อีกห้านาทีอยู่
โอ้พอดีเลย
ปาทิเท่ามาโดนเธออีกห้านาทีก็จะ
อีกห้านาที
ขอเวลาห้านาที มาเข่าแก๊บไทยบ้านเนี่ยห้านาทีมาเข่าแก๊บแค่ห้านาที
ก่อนไปเลย
อืม
ขอเวลาห้านาที
เอาแก็บก็ได้ละ
มาเสร็จแล้วปูไปเลย
เอาเขา
ลองเพลงเลยบ่ปู
เออ
เรา
จะลอกเป็นเทพคุณแล้วมามวนคักแท้
พอ
ขอเวลาห้านาที มาคักมาแน่คือว่าขอเวลาสักสิบห้านาทีคือว่าว่าจะสิเนาะ มาขอหานาทีจังไหนว่าได้ดอกว่าได้ดอก
โอ้บ่ได้หานาทีบ่ได้บ่ปู
เออขอหานาทีว่าได้ดอกขอขอเวลาสิบห้านาที มามวนไทยว่า มาที่เท่ามาที่เท่ามาที่เท่า มาตรงกันคักไทยว่าเนี่ยเออ
อืม
เอามาที่สิบห้า จังไหนจังมาขอเวลาพอ
<laughs>
พ่อกะทิร้องเพลงล่อฉันตัว
Yeah.
พ่อกะทิร้องทั้งทางว่าขอเวลา ห้านาทีกับว่าแมนขอเวลาสิบห้านาทีจะถูกต้อง ว่าคักว่าแน่ว่าดีละว่าดีละว่าได้หอดเพลงไหมวะ
อืม
ขอเวลาสิบห้านาที จะถือว่าหอดเขาว่า เขาตัวชื่อว่าหานาทีมันว่าแม่
อ๋อ
สิบห้านาทีมันจะถือว่าหอด
เอาตัว
เออเสียนั่นน่ะ
อืม
จะเอาเสียมาตัวพอชื่อๆดิตัวพอว่าหานาทีกับหอดที่แทบว่าแมน
อืม
ถ้าเบิ่งได้ว่าเสียต้องเป็นสิบห้านาที ถึงจะฮอด พ่อก็สิได้ร้องเพลงรอฉันตัว
อืม
ไปที่เท่าสิได้ร้องเพลงรอสิบห้านาทีโดนพี่นี่เนาะสิบห้านาทีเล่าทากะได้มาด่านผู้ใดสิมาเอามาก่อน
เอาบ่
เล่าทากะได้มันจังว่าเสียเวลาสิบห้านาที